เริ่มงานวันนี้เลยคอนเสิร์ตครั้งนี้
ครับ
สำหรับเรา
ก็ดีใจดีใจครับที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับคุณชาอึนอูแล้วก็พี่เจฟด้วยครับก็ครั้งแรกแล้วเป็นการเหมือนกับว่าสานความสัมพันธ์ผ่านอุ๊ยขอโทษครับ
ผ่านเพลง
ผ่านเพลงผ่านดนตรีเนาะก็ดีใจครับดีใจ
อืม
เอ่อการเตรียมตัวล่ะคะบิวกิ้น
ก็จริงๆเตรียมเตรียมตัวมาสักพักหนึ่งเหมือนกันครับแต่ว่าก็เป็นเป็นเป็น part part หนึ่งแล้วกันเนาะที่ที่เรารับผิดชอบอะไรเงี้ยแล้วก็จะมี part ที่อ่าอาจจะมี collab กันนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เออ
พอเปิดออกมาหลายคนแบบคาดหวังเรื่องแบบความสามหนุ่มหล่อบนเวทีเดียวกันอย่างเงี้ย
ลูกพระเจ้าทั้งสาม
คาดหวัง
โอ้
คน
ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับดีใจครับ
เออ
แฟนๆจะได้เห็นอะไรที่ใหม่สำหรับสำหรับบิวกิ้นบ้าง
ก็จริงๆของผม part ของผมก็จะเป็นหลักๆจะเป็นเพลงน่าจะเป็นเพลงตัวเองด้วยแล้วก็ผมว่า part ที่มันพิเศษอาจจะเป็น part ที่อาจจะไปเหมือนกับว่าข้ามไปร้องกับคนนั้นข้ามไปร้องกับคนนี้มีคนมาร้องในโชว์เราเราไปร้องในโชว์คนอื่นอะไรอย่างงี้มากกว่า
กับชายภูกระซิบได้ไหมคะ
เรามี part ไหมมี part คอนเสิร์ต
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูพรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้
อืม
หลายคนคาดหวังหลายคนแบบ
คนอาจจะ
คาดคาดหวังกับกับแบบโชว์นี้
ครับก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆก็เคยเจอคุณชานูทีหนึ่งที่ที่เกาหลีอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่ยังไม่เคยคุยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตื่นเต้นผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันใช่แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปแต่เช้าไปซาวชง
อ่า
sound check แล้วก็ run through กันอะไรเงี้ยครับ
มันมีสิ่งที่กังวลไหมบิวกิ้น
ก็ก็มีบ้างนะครับมีบ้างนะผมว่าก็พอเอ่อมีศิลปินหลายๆท่านอะไรเงี้ยเราก็กลัวว่าเราแบบจะเตรียมความพร้อมมาจะแบบไป จะได้แบบสมกับศิลปินแบบหลายคนท่านอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ก็มีมีมีนิดหน่อยครับ
อย่างอย่างกับเจฟนี่เป็นไงบ้างสายร้องทั้งคู่
เพราะจริงๆไม่ไม่ไม่เคยร้องเพลงด้วยกันมาก่อนไม่เคยร้องเพลงด้วยกันมาก่อนงานนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นครั้งแรกแต่ว่าก็เคยเคยเจอเคยพูดคุยกันมาบ้างตามงานต่างๆเวลาเจอกันอะไร
อย่างอย่าง part เพลงเลือกยากไหมว่าจะใช้เพลงไหนร้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆส่วนใหญ่มันจะเป็นการอ่าแบ่ง part ของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ละคนจะมีจะมี part โชว์หลักของแต่ละคนแล้วก็อ่าดูว่า part ไหนที่จะ cross กันไป cross กันมาได้มากกว่าอะไรเงี้ยหมายถึงว่าอ่าตัวตัวผมก็จะมี part ที่ที่มีศิลปินท่านอื่นมา cross ผมก็จะไป cross กับศิลปินท่านอื่นในในโชว์ใน band ของเขาอะไรเงี้ย
อย่างการมีโอกาสได้ขึ้นโชว์ในเวทีที่ใหญ่มากๆแล้วก็กับศิลปินแบบที่ดังมากเหมือนกันมันทำให้พัฒนากินยังไงบ้างในฐานะศิลปินเอง
ก็จริงๆผมว่ามันมันมันได้ประสบการณ์ใหม่แล้วหมายถึงว่าทุกครั้งที่เราได้ได้ร่วมร่วมงานกับกับศิลปินท่านอื่นๆอะไรเงี้ยเรื่องของวิธีการทำงานหรือว่าเอ่อทัศนคติหรืออะไรต่างๆผมว่าการที่เราได้ไปไปอยู่ในโชว์เขาไปไป cross โชว์เขามันเหมือนกับว่าเราก็ได้ไปไปเรียนรู้วิธีการทำงานเรียนรู้วิธีคิดของเขาด้วยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเติมอะไรใหม่ๆให้เราเอากลับมาพัฒนาตัวเองได้อะไรเงี้ยก็จริงๆศิลปินท่านอื่นก็เป็นเป็นแบบระดับแบบ สูงๆนั้นเราก็ไปเราก็ได้อะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เป็นตัวเล็กๆไปอยู่กับพี่ๆเขาครับ
เล่าให้ฟังเรื่องการซ้อมหน่อยได้ไหมครับว่ามันมันต้องแบ่งเวลายังไงให้กับแบบอันนี้
ก็จริงๆส่วนส่วนใหญ่จะจะแยกแยกกันซ้อมครับแยกกันซ้อมคือหมายความว่าศิลปินแต่ละคนก็จะแยกกันไปทำทำ part ของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าเอ่อ part ไหนที่ที่จะมีคนอื่นมา collab อะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องของเอ่อ blocking ที่ที่แต่ละคนเตรียมแล้วก็ จัดการ part ของศิลปินท่านอื่นส่งไปให้เขาเตรียมตัวของเขาเองตอนที่จะมา cross กันอะไรเงี้ยเช่นกันหมายความว่าเอ่อคนอื่นทั้งท่อนร้อง arrangement หรือว่าอะไรต่างๆ blocking อะไรเงี้ยก็ก็จะส่งกันข้ามไปข้ามมาคือส่วนใหญ่จะเป็นต่างคนต่างต่างดูแล part ของตัวเองแล้วก็ดูว่า part ไหนที่จะมีคนอื่นมาก็เตรียม เหมือน บทไว้ให้เขาอะครับเตรียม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 โชว์ที่ที่เราวางไว้แล้วก็ให้เขาไปไปดูมา
อ่า
ไม่ใช่แค่แฟนๆในไทยเองต่างชาติก็รอติดตามดูคอนเสิร์ตนี้เยอะด้วยเหมือนกันพี่เก
โอ้ดีใจดีใจครับดีใจที่จริงๆผมว่าการการการขึ้นคอนเสิร์ตรวมที่ที่มีศิลปินหลายๆท่านอะไรเงี้ยมันทำให้เราได้ไปเจอกับคนใหม่ๆเจอกับแฟนเพลงใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยรวมถึงตัวเราก็จะได้ไปฟังไปฟังศิลปินท่านอื่นเขาทำงานด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นเป็นประสบการณ์
ให้กินฝากแล้วกันครับพรุ่งนี้แล้วไงครับสำหรับ
พรุ่งนี้แหละ
ครับก็พรุ่งนี้แล้วนะครับผมสำหรับอ่างาน KonnecThai เนาะก็จะมี อ่าคุณชาญอูนะพี่เจฟแล้วก็มีผมนะครับก็ยังไงฝากทุกคนนะครับเข้ามาดูกันแล้วก็หวังว่าจะ enjoy กับโชว์ในแต่ละ part แล้วก็โชว์ที่พวกเราอ่ารวมรวมทำด้วยกันด้วยอะไรเงี้ย
ล่าสุดที่ไปกุชชี่มา
ก็ดีนะครับดีเป็นประสบการณ์ที่แบบใหม่มากครับผมเลยจริงๆเป็นการอ่าไปทริปแฟชั่นครั้งแรกของผมด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ไปที่ที่เซี่ยงไฮ้มาก็รู้สึกว่า มีอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยได้ไปเจอศิลปินระดับโลกอะไรเงี้ยไปเจอกับอ่าทีมงานของทาง Gucci ที่ที่เขาก็เดินทางมาจากอิตาลีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็ exhibition เขาเป็นจริงๆงานงานนี้เป็นเป็นเป็น worldwide event นะครับหมายถึงว่าเป็นเป็นเป็นแคมเปญ worldwide เราก็รู้สึกว่าหมายถึงว่าในในระดับของสเกลการงานอ่างานของเขาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า อะไรต่างๆเราก็รู้สึกว่าเราเราเราได้เราได้รู้หรือว่าได้เห็นอะไรใหม่เยอะมากๆทั้งอ่าประวัติศาสตร์ของแบรนด์รวมถึง วิธีคิดหรือว่าแต่ละคอลเลกชันที่เขาทำทำมาอะไรเงี้ยก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากดีมากครับจริงๆก่อนไปก็มีการอ่าศึกษาไปก่อนดูดู paper ดูอะไรต่างๆเลยแต่ว่าพอไปเจอของจริงผมว่าพอมีความเป็น immersive มี installation อะไรเงี้ยเราก็ ตื่นตาตื่นใจตื่นใจตื่นใจแล้วก็ประทับใจมาก
ธีมเสื้อผ้าวันนั้นอยู่ที่
ก็จริงๆผมเปลี่ยนชุดเยอะมากนะจริงๆต้องขอบคุณทาง Gucci Thailand ที่เขาเหมือนกับว่า จัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้อย่างดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็วางแล้วก็ดูแลอย่างดีอะไรเงี้ยให้เราได้ไปดูให้เราได้ไปเจอแล้วก็จัดการเรื่องลุคเรื่องอะไรต่างๆให้เราเรียบร้อย
ที่กองไทยออกมาเล่นในทวิตเลยบอกเจรจาซื้อหุ้นกับเขา
โอ้ไม่
แซว
แซว
ไม่ไม่ไม่
แซว
แซวแซวแซว
กล้าไม่กล้าเป็นเหมือนเป็นเป็นแฟนคลับคุณมาโก้แล้วกันไปเจอก็ไป
เออ
ทักทายสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมไปแบบพูดคุยนิดหน่อย
คนฮือฮาเลยนะตอนที่มาเลยนะ
เออ เออคุณฮาเลย
โอ้ย ไม่ขนาดนั้นครับ ไม่ไหวไม่ไหว
เออ
อ่า
อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย
อ่ะอย่าใกล้ใกล้วันเกิดพีพีแล้ว
จำแก้มเกิดพีพีแล้วสามสิบ
ครับ เอ้าเหรอฮะ
เนี่ย
อ่
ใกล้แล้วเหรอ
เราเราเตรียมอะไรมาจากโน่นหรือเปล่า
า
เอ้านี่วันวันเกิดพีพีเหรอฮะ
มาสามสิบพรุ่งนี้พรุ่งนี้
อ๋อตายอ๋อพรุ่งนี้เหรออุ๊ยตายแล้ว
อันอันอันนี้แก้ไม่รู้หรือเปล่าคะ
แก้ไม่รู้
ทำยังไงดีเนี่ยแบบ ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยอ่า
เออ คุณมีพิรุธนะคะ
เออดูมีพิรุธ
ยังไม่ไม่รู้เรื่องเลยนะฮะเนี่ยอุ๊ยตายแล้วว่างหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ว่างหรือเปล่าเนี่ย
เออ
เหรอก็ ก็ยังไม่ได้มีทวงอะแต่ว่าหมายถึงว่าเขาก็จะ
เออ
พูดว่ายังไงดีอะ
บ่นเรื่องต่างหูเรื่องแหวนเรื่องอะไรบ้างไหมคะ
เขาเขาเขาน่าจะมีหมดแล้วอะฮะน่าจะมีหมดแล้วเราก็อาจจะดูอะไรที่เราอยากอยากคิดว่าเหมาะกับเขาอยากให้เขา
เออ
ใส่อยากให้เขาใช้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แสดงว่าเตรียมไปแล้ว
แสดงว่าดูมาแล้ว
อ้าว
ไป
ตายละ ไม่รู้ผมไม่รู้เลยเอาวันเกิดพรุ่งนี้เหรอฮะ
เออ
อันนี้ผมก็นึกว่าเอ้ยวันเกิดแบบทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยวันเกิดทั่วๆไป เขาก็เปรยไปเรื่อยอะเขาก็พูดอยากได้นั่นได้นี่อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่จริงๆผมว่า เอ่อพีพีเขาก็เล่นๆอะไรเงี้ยผมว่าเขาเขา เขาเราเราซื้ออะไรผมว่าอะไรที่เราตั้งใจซื้อให้เขาแล้วก็ เอ่อ ผมว่าสิ่งที่มันมีความหมายมัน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  เราอยากให้เขาผมว่าเขาก็เขาก็ประทับใจ
แสดงไม่จำเป็นว่าต้องเป็นของที่มีค่าแต่ว่าราคาสูงเลย
ใช่ มีคุณค่าทางจิตใจ
อ่าของทำมือไหมคะ
อะไรนะฮะ
ของทำมือ handmade อะไรอย่างงี้ไหมคะ
แฮนถัก knitting เลย ถัก knitting เหรออ่ะเอาไว้ผ้าพันคอเหรอ ก็เดี๋ยวเอาเดี๋ยวพรุ่งนี้เหรอเนี่ยเดี๋ยวต้องไปคิดก่อนว่าจะให้อะไร
อ่า
อ่าแต่พรุ่งนี้เราเพิ่งไปดูคอนเสิร์ตนะ
อ้าวเหรอ
ใช่ยังไงเราเตรียมยังไง
ก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะไปได้ไหมอาจจะย้อน
เราจะเซอร์ไพรส์เขายังไง
อาจจะย้อนหลังหรือว่าอาจจะไปก่อนไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอรอดูรอดู
อ่า อ่าโอเค
อ่าล่าสุดที่ประกาศออกมา fan meeting ทำไม meeting คู่กัน
ครับ
หลายคนไทยตกใจเลยแฟนคลับว่าไปจัดคู่กันต่างประเทศครั้งแรกเลือกไปจัดต่างประเทศ
ครั้งแรกอะ ครั้งแรกก็ ผมว่าจริงๆแล้วมันมันอาจจะเป็นด้วยเรื่องของของโควิดด้วยอะไรเงี้ยที่จริงๆแล้วก็หลายๆปีที่ผ่านมาเราก็รู้สึกว่าเราอย่างที่เราบอกมาตลอดว่าเราอยากจะ ไปเจอกับแฟนๆต่างประเทศที่เหมือนกับว่าเขาก็สนับสนุนแล้วก็รอรออยู่อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า พอพอในช่วงนี้ที่สถานการณ์มันดีขึ้นประเทศเริ่มเปิดมากขึ้นอะไรเงี้ยจริงๆแบบก็เริ่มเริ่มมีคนเขาไปแฟนมิตต่างประเทศกันแบบ
เยอะ
เยอะมากขึ้นแล้วแต่ทางทางเราก็ยังไม่ได้มีเลยอะไรเงี้ยจริงๆก็มีทางคุยกับทางพีพีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า เออก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เรารู้สึกว่าเราเราก็อยากจะไปพบปะกับแฟนๆต่างประเทศบ้างอะไรเงี้ยไปไปขอบคุณเขาบ้างที่เขา เอ่อให้การสนับสนุนเราข้ามมาถึงประเทศไทยถึงตรงนี้ที่เราอยู่ตลอดอะไรเงี้ยก็เลยก็เลย คิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้แบบวางคิวได้อะไรได้อะไรเงี้ยก็เลยไป
แฟนคลับแฟนคลับฝั่งไทยอาจจะแปลกใจว่าเฮ้ยงาน fan meeting ครั้งแรกของทั้งคู่แต่น่าจะเป็นที่ไทยไหมทำไมไปเปิดที่ต่างประเทศอะไรเงี้ย
ก็จริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องของ ของจังหวะเวลาด้วยอะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมว่าแฟนแฟนมีตต่างประเทศอะไรเงี้ยมันก็มันก็ มันอาจจะพูดยังไงอ่ะ มันเหมือนกับว่าพอเราไปทัวร์ปุ๊บเราก็จะไปต่อต่อติดติดกันอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพูดเอาจริงๆคือเรารู้สึกว่า
ต่อต่อกัน
ในในไทยส่วนส่วนหนึ่งนะเราก็รู้สึกว่าเราอยู่ในไทยเราก็ได้เจอแฟนๆอยู่อยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยถึงถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นในลักษณะของแฟนมีตในวันนี้อะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็ได้เจอได้ทักทายได้ขอบคุณได้ได้ได้ พบปะกันอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่ากับแฟนๆต่างประเทศเรารู้สึกว่าพอมีช่วงเวลาเนี้ยเราเลยรู้สึกว่าด้วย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 เรื่องของความเหมาะสมเรารู้สึกว่าเราเราก็เลยเสียบรูนี้ไปกับทาง พี พี คิว ทาง พี พี ด้วย
ไฟบินอาจจะติมนะแฟนคลับบินตามไปดู
ส่วนแฟนๆไทยผมว่าผมว่าจริงๆแล้วแฟนมีตคู่ก็ก็จริงๆมีมีมีการคุยกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆผมว่าพอพอมันเป็น
อืม
ที่นี่เนาะบ้านเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็มีความความพูดว่าไงอะ limitation น้อยกว่าเรื่องของสเกลเรื่องของการวางโชว์เรื่องของทีมงานคนทำงานอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำให้มัน พิเศษสมกับการที่เราได้มี มีเอ่อมือไม้ต่างๆครบขนาดนี้เราก็รู้สึกว่าอ่ะโอเคถ้าทำเราอาจจะต้องมาใช้เวลาการเตรียมงานที่โดยละเอียดแล้วก็เยอะกว่า
แสดงว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้
มีครับมีครับ
อ่าฝากต่าง
ประมาณ แปดหมื่น กว่าประเทศครับ
ก็ไม่เยอะไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เยอะไม่เยอะ
แปดหมื่น กว่าประเทศก็คิดว่า คิดว่าฝันอยู่ ฝันอยู่ ก็ตอนนี้ตอนนี้วางไว้สาม สาม สาม สามเมืองสามเมืองครับ
เออได้สามเมืองนี้
จริงๆผมว่ามันมันอยู่ที่ที่อ่าจังหวะโอกาสด้วยอะไรเงี้ยความเหมาะสมอะไรเงี้ยเรื่องของอ่าฮอลล์ที่ว่างด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของ routing ที่ที่เราไปด้วยอะไรเงี้ยเลยได้ไปสามเมืองนี้ครับ ก็จริงๆก็ก็มีคุยอยู่ตลอดนะครับผมว่ามันมันก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนได้อะไรเงี้ยอ่าเติมหัวเติมท้ายหรือว่ากลับมาแล้วอาจจะไปอีกรอบนึงก็ก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้อาจจะไปเมืองอื่นๆด้วย
โอเค
อ่ะ อี พี อัลบั้มก็จะ pre-order แล้ว
ครับ pre-order แล้วตอนนี้อ่าจะจะปิด pre-order วันที่หนึ่งพฤษภานี้ก็ใกล้ใกล้หมดแล้วตอนนี้จริงๆก็เริ่มเริ่มเริ่มเผยให้เห็นแบบ
เออ
detail รายละเอียดข้างในแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกว่า
<laughs> เออนั่นแหละโอเค
อี พีอ่าครับ
อี พีอัลบั้ม
Love and Fantasy ก็เป็นอย่างที่ผมบอกมาตลอดว่าเป็นเป็นเรื่องราวหรือเป็นไดอารี่ช่วงชีวิตผมในช่วงเวลานี้นะผมก็รู้สึกว่า
pre-order
ก็อยากอยากให้ทุกคนแบบเก็บมันไว้เป็นความทรงจำรวมถึงตัวผมเองด้วยอะไรเงี้ยผมก็จะเก็บสิ่งนี้ไว้เป็น เป็นความคิดเป็นทัศนคติเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกในวันนี้อะไรเงี้ยยังไงก็ใกล้จะหมดอ่าเขาเรียกว่าหมดอะไรนะ หมดเวลาแล้วครับก็ยังไงฝากทุกคนไปติดตามกันด้วยนะครับ
อ่า โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ